คุณผู้ชมมาตามกันต่อกับคดีที่ชายชาวมาเลเซียเข้าไปชิงทองในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับได้ทองไปถึง เจ็ด ล้านบาท เรื่องนี้เนี่ยตำรวจใช้เวลานานถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมงตามไปจับกุมตัวผู้ก่อเหตุที่ชิงทองในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ได้ ขณะที่ชายคนนี้เนี่ยกำลังจะเข้าพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ
ตามหมายจับศาลจังหวัดสงขลาที่จสองหกเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันที่เมื่อวาน แปด เมษายน หกแปด หลังเกิดเหตุ แค่ไม่กี่ชั่วโมงนะหมายจับเราเราให้การยังไง รับสารภาพนะว่าเราเป็นคนร้ายที่ ไปก่อเหตุอะไร ชิงทรัพย์ร้านทองไทยอุดมสองเนี่ยนะที่ถนนตีหนึ่งหาดใหญ่
นี่เป็นภาพขณะที่ตำรวจเข้าไปจับกุมตัวนายยีบุญลงสัญชาติมาเลเซีย ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสงขลา ชายคนนี้เนี่ยเขาไปก่อเหตุบุกชิงทองรูปพรรณในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ได้ทองรูปพรรณน้ำหนักรวม หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท คิดเป็นเงินประมาณ เจ็ด ล้านบาท ก่อนจะหลบหนีไป และก็เมื่อวันที่ แปด เมษายนที่เป็นคนเข้าไปก่อเหตุในวันนั้นเนี่ยนะครับ นายยีบุญลงถูกตำรวจติดตามจับกุมตัวได้ภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพมหานครหรือว่าสายใต้ใหม่เมื่อวานนี้ช่วงเย็น แล้วก็มีท่าทีเนี่ยดูปกติไม่ได้ดูตกใจอะไร ขณะที่ตำรวจอ่านหมายจับแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา จากนั้นตำรวจค้นตัวแล้วก็กระเป๋าสะพายไปพบของกลางเป็นสร้อยคอทองคำแล้วก็สร้อยข้อมือของกลางที่ไปก่อเหตุบุกชิงทองในพื้นที่ อำเภอ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ แปด เมษายน คดีนี้เนี่ยตำรวจใช้เวลาในการสืบสวนสอบสวนประมาณ ยี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากนายยีบุญลงก่อเหตุบุกชิงทองรูปพรรณในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่และก็หลบหนีไป โดยขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดไว้ในซอยห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สามร้อย เมตร และมีการเปลี่ยนเสื้อผ้า จากนั้นก็เดินทางไปที่ตลาดกิมหยง แล้วก็เรียกรถจักรยานยนต์รับจ้างให้ไปส่งที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอหาดใหญ่แห่งที่หนึ่งแล้วก็ขึ้นรถทัวร์ไปถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพมหานครในช่วงเช้าก่อนจะถูกจับกุมตัวได้เมื่อวานนี้ สำหรับนายยีบุญลงเคยก่อเหตุบุกเดี่ยวชิงทองรูปพรรณห้างทองไทยยินดี สอง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านทองที่เกิดเหตุเมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมานะครับ ตอนนั้นเนี่ยเป็นคดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งได้ทองรูปพรรณไป สามสิบเอ็ด เส้น รวมน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า บาท แล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พอพ้นโทษออกมาแล้วก็กลับมาก่อคดีแบบนี้ซ้ำอีก นอกจากคดีชิงทองแล้วจากการตรวจสอบนายยีบุญลงยังเคยมีประวัติก่อคดียิงนายมนตรีแซ่กัง และก็นายศรีรัตน์แซ่กัง สองพี่น้องเสียชีวิตในพื้นที่ตำบลเกาะยอ อำเภอเมืองสงขลา เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็ไปก่อคดีปล้นทรัพย์ร้านทองที่เมืองบัตเตอร์เวอร์ประเทศมาเลเซียเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ครั้งนั้นเนี่ยได้ทรัพย์สินไป ห้าสิบ ล้านบาทครับ